นิทานเรื่องนกน้อยผู้เปี่ยมด้วยความเมตตานะ กลางป่าใหญ่ เต็มไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์ เสียงนกร้องเพลงไพเราะ บนกิ่งไม้สูง นกน้อยตัวเล็กขนสีเหลืองสดใสตาสีดำสนิทนามว่าเกสรกำลังโบกสะบัดปีกบินเล่นอย่างร่าเริง เกสรเป็นนกน้อยที่ขยันขันแข็ง ชอบช่วยเหลือผู้อื่นและรักครอบครัว เกสรอาศัยอยู่กับพ่อแม่นกในรังบนกิ่งไม้สูง พ่อแม่นกของเกสรรักและดูแลเกสรเป็นอย่างดี พวกเขาสอนให้เกสรมีความกตัญญูรู้คุณ ช่วยเหลือผู้อื่น และทำความดีเสมอ วันหนึ่งเกสรกำลังบินเล่นอยู่บนท้องฟ้า ทันใดนั้นมันก็ได้ยินเสียงร้องไห้ดังมาจากพุ่มไม้ข้างๆ เกสรรีบวิ่งไปดู และพบกับลูกกระรอกตัวน้อยที่ตกลงมาจากต้นไม้ ลูกกระรอกตัวนั้นร้องไห้ด้วยความกลัวและเจ็บปวด ใจเย็นๆนะ ไม่ต้องกลัว เกสรพูดปลอบลูกกระรอกด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เดี๋ยวเกสรจะช่วย เกสรรีบไปหาใบไม้มาปูรองพื้นให้ลูกกระรอกนอน จากนั้นมันก็บินไปหาแม่นกขอความช่วยเหลือ แม่นกของเกสรช่วยรักษาแผลให้ลูกกระรอกจนหายดี ลูกกระรอกรู้สึกขอบคุณเกสรสอนมากมาย มันสัญญาว่าจะไม่ปีนต้นไม้สูงอีกต่อไป ทำให้เกสรและลูกกระรอกกลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน หลังจากนั้นเกสรก็ยังคงช่วยเหลือสัตว์อื่นๆอยู่เสมอ ตัวอย่างเช่น เกสรช่วยนกหาอาหาร เกสรช่วยผีเสื้อหาเกสรดอกไม้ เกสรช่วยสัตว์อื่นๆเก็บอาหาร เกสรช่วยสัตว์อื่นๆซ่อมแซมบ้าน สัตว์ต่างๆในป่าต่างรักและสามัคคีกัน เพราะเกสร สัตว์ทุกตัวต่างพร้อมใจช่วยเหลือเกสรเช่นกัน เมื่อเกสรหิว สัตว์อื่นๆก็แบ่งปันอาหาร เมื่อเกสรป่วย สัตว์อื่นๆก็ช่วยดูแล เกสรมีความสุขมากที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่น มันรู้สึกอิ่มเอมใจที่ได้เห็นสัตว์อื่นๆมีความสุข มิตรภาพที่เกิดขึ้นระหว่างเกสรกับสัตว์อื่นๆเป็นสิ่งที่ล้ำค่า มิตรภาพเหล่านี้เกิดขึ้นได้จากการช่วยเหลือแบ่งปันและความกตัญญูรู้คุณ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การแบ่งปันและช่วยเหลือผู้อื่นสร้างความสุข การแบ่งปันสร้างสังคมที่น่าอยู่ การกตัญญูรู้คุณเป็นสิ่งที่ควรกระทำ การช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน เป็นสิ่งที่น่ายกย่อง มิตรภาพเกิดขึ้นได้จากการช่วยเหลือและแบ่งปัน ตัวอย่างเพิ่มเติม เกสรช่วยสัตว์แก่ชราหาอาหาร เกสรปกป้องสัตว์ตัวเล็กจากสัตว์นักล่า เกสรร้องเพลงให้สัตว์ป่วยฟัง เกสรร่วมปลูกป่าและดูแลรักษาธรรมชาติ นิทานเรื่องนี้ยังสอนให้เด็กๆ เรียนรู้ว่าสัตว์ก็มีความรู้สึกและต้องการการช่วยเหลือเช่นเดียวกับมนุษย์ เราควรอยู่ร่วมกับธรรมชาติและสัตว์ป่าอย่างสันติ การช่วยเหลือผู้อื่นทำให้โลกของเราน่าอยู่ขึ้น